มีเรื่องมาให้ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ Blink เนี่ยก็แอบหวังเล็กๆนะคะว่าสาวๆ blackpink จะไปร่วมคอนเสิร์ตกับ Lady Gaga หลังจากที่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ อยู่ๆค่ะก็พบพี่ซูในมาดของคุณหนู Lady Dior กับบอดี้การ์ดทั้ง 7 นะคะ แอบมีพี่เสื้อม่วงค่ะ ไม่อ่านไลน์กรุ๊ปด้วยอยู่1คนนะคะ แต่ก็พี่ซูก็น่ารักมากๆค่ะ มีการยกมือทำท่าไหว้ด้วยนะคะ เนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นสะใภ้ไทยอีกคนหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่า YG ค่ะก็ไม่ได้แจ้งนะคะ ว่าที่พี่ซูบินไปที่ญี่ปุ่นคราวนี้เนี่ย เธอจะไปทำงานอะไร เห็นบินจากสนามบินกิมโป International Airport ค่ะ จากเกาหลีใต้ไปที่ญี่ปุ่น เรียกว่างานแน่นมากๆนะคะ กลับจากนิวยอร์กเมื่อวานนี้ วันนี้ค่ะก็บินไปนะคะที่ญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ แต่ว่าดูจากกระเป๋าที่เธอถือนะคะ น่าจะเป็นงานของทาง Dior หรือเปล่า แต่บางคนค่ะเขาก็เดาว่าหรือว่า blackpink นะคะจะไปร่วมคอนเสิร์ตกับ Lady Gaga นะคะ ที่กำลังจะจัดขึ้นค่ะในญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ ในวันที่ 3 กับวันที่ 4 กันยายนที่จะถึงนี้แล้วด้วย ก็ Lady Gaga ค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะเห็นเธอค่ะมีการมาอัพคลิปลงใน IG ส่วนตัวของเธอนะคะ พร้อมกับใช้เพลง Pink Venom อีกด้วยนะคะ ก็ไม่แน่ค่ะ อาจจะมีการไปร่วมงานคอนเสิร์ตกันก็เป็นได้เนาะ เพราะตั้งแต่ Lady Gaga กับ blackpink เนี่ย collab กันนะ ร้องเพลงร่วมกันนะ กับเพลง Sour Candy ใช่ไหม ก็ยังไม่ได้เจอกันแบบจริงๆจังๆสักทีเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะ เจนนี่กับโรเซ่เองนะคะ ก็เพิ่งจะบินกลับจากอเมริกาค่ะ มาถึงเกาหลีเมื่อช่วงเช้านี้แล้วอีกด้วยเหมือนกัน ก็จับตาดูค่ะ ไม่แน่อีก3สาวเนาะอาจจะมีบินไปสมทบหน้าตาไปที่ญี่ปุ่นก็เป็นได้นะคะ ถ้าใช่ก็คือกรี๊ดเลยนะคะ blackpink ค่ะ go inter อย่างเดียวเลยนะคะอันนี้ก็อยู่ในสถานะรอ confirm นะคะ หวังลึกๆกันนะคะ ลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม ส่วนที่ไม่ต้องลุ้นเลยนะคะ อันนี้ค่ะ แหมสมกับเป็นวงแม่ค้าจริงๆค่ะ เพราะว่าโรเซ่ค่ะเพิ่งจะได้รับการประกาศนะคะ ให้เป็น Ambassador ให้กับทางแบรนด์ซันวาซูค่ะ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับผิวหน้านะคะ ส่วนยายเกียวเองเนี่ยก็ยังคงเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ให้อย่างต่อเนื่องนะกับแบรนด์ของทาง Calvin Klein ค่ะ ซึ่งก็มีภาพเซตใหม่ๆออกมานะคะ ต้องบอกว่าแซ่บมากทุกรูปเลยค่ะ ก็ตั้งแต่โตเป็นสาวนะแซ่บตลอดเลยนะคะแอดก็เอาอัปเดตนะข่าวสารของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า